This is Off-Road Trophy.
สนับสนุนโดย ผ้าเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
กลับมาเข้าสู่รายการ Off Road Trophy Weekend กันต่อครับ ในช่วงเบรกนี้นะท่านผู้ชมฮะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งค่ายรถยนต์ที่เขาเรียกว่าน่าสนใจมากกับจากแดนมังกรฮะ
ครับ
กับ Great Wall Motor ครับ พี่ต้นครับ Great Wall Motor นี่มันคือชื่อยี่ห้อหรือมันเป็นผู้ผลิตรถยนต์กันแน่ฮะ
จริงๆแล้วคุณตูนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะก็คือตอนนี้หลายคนอาจจะได้ยินคำว่าฮาวานนะฮะหลายคนได้ยินคำว่า
ครับ
Great Wall แต่จริงๆแล้ว Great Wall Motor เนี่ยเป็นชื่อของเรียกว่าเป็นค่ายรถแล้วกัน
เป็นค่ายรถ
เป็นค่ายรถนะฮะซึ่งในค่ายของ Great Wall Motor เนี่ยเขาก็มีรถหลากหลายแบรนด์นะฮะซึ่งเป็นเรียกว่าเป็น
อืม
sub-brand เป็นแบรนด์ย่อยๆนะครับแต่พูดถึง
ครับ
Great Wall นิดนึงนะฮะช่วงที่ผ่านมานะฮะในวงการรถยนต์บ้านเราเนี่ยก็ถือว่า Great Wall Motor เนี่ย เป็นข่าวตลอดนะฮะในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยแต่
โอ้
ว่า
Talk of the Town
ใช่เป็น Talk of the Town เพราะอะไรฮะเพราะว่า Great Wall เนี่ย เป็นค่ายหลายคนมีคำถามว่าเขาเป็นใครมาจากไหน นะฮะ
อยู่ดีๆมาในบ้านเราทำการตลาดยังไง
ถู กต้องนะแต่จริงๆแล้วเขาก็ถือว่าอย่างที่เรียนไปเขาก็ถือว่าเป็นแบรนด์
ครับ
แม้จะเป็นแบรนด์น้องใหม่ในบ้านเราแต่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่จากประเทศจีน
อืม โอ้ใหญ่มาก
นะครับแล้วก็มีเรื่องราวมี story มากมาย
ครับ
ของ Great Wall นะฮะแล้วก็ ที่เข้ามาในบ้านเรานะฮะ Great Wall เขาก็ เรียกว่าเดินหน้าในการที่จะแผนงานธุรกิจอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการเรียกว่าโรงงานผลิตเนี่ย
อืม
เขาเป็นการเทคโอเวอร์ต่อจากเชฟโรเลตเดิมเนาะที่เคยทำตลาดในบ้านเราแล้วก็เลยยุติการผลิตไป
อืม ครับ
นะครับก็เป็น Great Wall นั่นแหละที่เข้ามาดูแลตรงนี้ต่อแทนนะครับแล้วก็เจ้ารถคันนี้ฮะ
ครับ
ฮาวาน S6
อืม
อเนกประสงค์คันนี้ถือว่าเป็นโมเดลแรกที่ทาง Great Wall เลือกที่จะปักหมุดในการทำตลาดรถยนต์ในบ้านเรา
เขาเรียกว่าเอาโมเดลนี้มาเป็นชูโรงของค่าย Great Wall Motor กันเลยทีเดียว
ถูกต้องฮะเฉพาะในส่วนของแบรนด์ฮาวาน
ครับ
นะครับในรถรูปแบบอเนกประสงค์คันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นน้องใหม่ในตลาดโลกนะ
อืม
เขาถือว่ามีชื่อเสียงอยู่ในระดับที่ดีเลยนะครับในตลาดโลกแล้วก็ถือว่า
ครับ
เป็นโมเดลที่สร้างชื่อให้กับ บริษัท Great Wall Motor ด้วย
ครับ
นะครับฮาวานคุณตูนครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นแบรนด์ SUV เนี่ยที่ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีส่วนแบ่งการตลาดสูงที่สุดในประเทศจีนนะ
โอ้ในประเทศจีนเนี่ย
ในประเทศจีนถือว่าได้รับการยอมรับมากแล้วก็เรียกว่ามีเครือข่ายอยู่ในกว่า 60 ประเทศทั่วโลกด้วย นะครับ ชื่อชั้นเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับ
ครับ
ในตัวฮาวานโดยเฉพาะในตัวฮาวาน S6 คันนี้นะฮะ
อืม
ถือว่าเป็นรถ SUV ที่ขายดีที่สุดในจีนนะครับถามว่าขายดีขนาดไหนยอดสะสมตั้งแต่เปิดตัวของเขาเนี่ยกว่า 3 ล้านคันนะ
เดี๋ยวนะฮะแต่ว่าฮาวาเนี่ยครับ
<laughs> ถูกต้องฮะแล้วก็ถือว่า
โอ้
ไม่แปลกใจที่ทาง Great Wall เนี่ยเลือกเอารถโมเดลนี้นะฮะเพราะว่าเรียกว่าทำตลาดประสบความสำเร็จในประเทศจีนนะ
ยกมาเลย
ก็เรียกว่าเอาโมเดลนี้แหละมาปักหลักที่จะทำตลาดเป็นโมเดลแรก
ครับ
ในการที่จะเรียนรู้ กับผู้บริโภคชาวไทย
แล้วก็เรียกว่าสร้างความประทับใจให้กับชาวไทย
ใช่ครับอย่างโมเดลที่คุณผู้ชมคุณตูนเห็นเนี่ย
ครับ
ถ้านับกันจริงๆแล้วถือว่าเป็น generation ที่ 3 แล้วนะ
อืม
ของตัว Haval S6
ครับ
นะครับเปิดตัวที่จีนสิงหา
ครับ
2020 นะครับในไทย ก็คือในปี 2021 ปีนี้นะครับแล้วก็เรียกว่า เป็นปีที่ เป็นที่แรกในโลกด้วยที่ทาง Great Wall เนี่ยเลือกที่จะใช้เรียกว่าเป็น ขุมพลังแบบไฮบริด
ครับ
ครับ ในตัวของ Haval S6 นะครับถ้าเป็นในโมเดลที่จีนเนี่ยก็จะใช้เครื่องยนต์ที่แตกต่างกันไป
อืม
นะครับแต่ในบ้านเราจะเป็น Haval S6 ในรูปแบบของไฮบริดก็คือ ไฮบริดแบบไม่เสียบปลั๊กอะนะฮะแล้วก็เป็นที่แรกในโลกด้วยที่เปิดตัวรถ โมเดลนี้นะฮะแล้วก็เป็นรถที่ประกอบที่โรงงานที่จังหวัดระยองด้วย
ของประกอบบ้านเรา
ประกอบบ้านเรานะฮะ
โอ้น่าสนใจน่าสนใจครับ
นะครับน่าสนใจ ในคันที่คุณผู้ชมกับคุณตูนเห็นนะครับนี่คือรุ่นท็อปของ Haval S6 นะครับเขาจะมีอยู่ 2 รุ่นย่อย
อืม
ตัวนี้เรียกว่ารุ่น Ultra
อ๋อนี่ตัวท็อปตัวท็อป
เป็นตัวท็อปนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ Haval S6 มีนะฮะใน
ก็คืออยู่รวมในคันนี้เลยกับรุ่น Ultra เลย
ถูกต้อง
อืม
พูดถึงรถแล้วเราพูดถึงรูปลักษณ์กันสักนิดนึงแล้วกัน
ครับ
นะอย่างที่คุณตูนกับคุณผู้ชมเห็น หน้าตาของรถอ่ะเรา พูดกันถึงเส้นสายก่อนแล้วกันก็ดูบึกบึนแล้วก็ดูมีความแข็งแรง
อืม
และที่สำคัญก็คือหลายคนบอกว่า แม้จะเป็นรถสัญชาติจีนนะแต่ว่าดีไซน์เส้นสายต่างๆคุณตูนคุณผู้ชมครับเขาก็ดีไซน์เก็บรายละเอียดได้มีความเป็นยุโรปมากขึ้นนะ
ครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลยเพราะว่าเส้นสายนี่ผมว่าเดี๋ยวนี้ทีมดีไซเนอร์ฮะคงมีการ
ครับ
ร่วมมือและจับมือฮะหลากหลายประเทศแล้วออกมาให้เขาเรียกว่าถูกจริตกับผู้ใช้ทั่วโลกนั่นเองฮะ
ถูกต้องรูปทรงก็จะดูบึกบึนแล้วจุดที่เป็นจุดสังเกตของเขานะ
ดูพรีเมียมนะ อืม
ก็คือในตัวของกระจังหน้า
โอ้ย
เป็นลายตะแกรงบางคนเรียกว่าเป็นเกล็ดมังกร
โอ้ยนี่สะท้อนถึงความเป็นแบรนด์มังกร
ใช่แต่ผมว่า ผมคุยกับทีมงานแล้วก็ ทีมการตลาดของ ตัว Great Wall นะฮะเขาก็บอกว่าสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่เขาภูมิใจนะ
ครับ อืม
คือถามว่าเขาจะสามารถดีไซน์ให้รถ มันดูหรูไปเลยดูอะไรแต่ว่าเขาก็ต้องการ ที่จะ ดีไซน์ให้มีความเป็นจีนเนี่ยออกมา
ต้องบอก
นี่คือคอนเซ็ปต์ของเขา
เป็นเอกลักษณ์นะ
ถูกต้อง
ท่านผู้ชมต้องฟังอย่างนี้นะฮะเขาเรียกว่าพอเราฟังคำว่าจีน
ครับ ครับ
ผมต้องอันนี้นะฮะต้องนิดนึงนะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันนู่นนี่นั่นนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเป็นจีน
ครับ
generation ใหม่
ถูกต้อง
นะฮะเขาพัฒนาและต่อยอดนะครับรวมถึงดีไซน์และคุณภาพมาอย่างดีเยี่ยมนะ
ใช่
อืม
ก็เรียกว่าโดยรวมนะฮะก็โดยเฉพาะด้านท้ายนะด้านท้ายไฟก็จะเป็นลักษณะยาวนะฮะหลายคนบอกว่าก็คล้ายรถยนต์ในระดับหรูบางรุ่น
ครับ อืม
นะครับแต่โดยรวมแล้วดีไซน์ถือว่าเขาก็ออกแบบได้ถูกเขาเรียก หลักพลศาสตร์อากาศ
อืม
นะครับแล้วก็เรียกว่า dynamic อะไรต่างๆเนี่ยถือว่า สวยงามใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
ส่วน โครงสร้างของรถนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงสร้างที่เขาใช้
ครับ
เรียกว่าการเรื่องของการลดน้ำหนักเป็นหลัก นะครับ แล้วก็ทาง Great Wall เขาเรียกว่าเป็น โครงสร้างตัวถังแบบเลมอน นะครับเลมอนนี่ก็เป็นชื่อที่เขานิยามเรียกไว้
อ่า
แต่ว่าโดยรวมก็คือเป็นโครงสร้างที่ลดน้ำหนักของ ตัวรถลงไป
ลดน้ำหนักแต่มีความแข็งแรงระดับสูง
ถูกต้องฮะเบาเขาเรียกว่าเบาลง แต่ว่าแข็งแกร่งขึ้น
อืม ใช่เลมอนนี่ไม่ใช่เป็นมะนาวนะฮะ
ไม่ใช่มะนาว
มันเป็นตัวย่อแล้วเขามีกิมมิกนิดนึงให้อารมณ์แบบคนคิดถึงว่าเฮ้ยมันเป็นโครงสร้างแบบเลมอน
เป็นตัวย่อ ถูกต้องครับแล้วก็โครงสร้างแบบนี้เนี่ยนอกจากในตัว
ครับ
Haval H6 แล้วเนี่ย Great Wall เขาก็ใช้ไอ้โครงสร้างเลมอนเนี่ยในรถ
ครับ
ทุกโมเดลที่จะผลิตในบ้านเรานะรวมถึงเรียกว่ารถที่จะเป็นรถในรูปแบบของรถไฟฟ้าด้วย
อ่า ครับ อืม
นะครับก็จะใช้โครงสร้างแบบเลมอน
ครับ ครับ
พูดถึงภายนอกพูดถึงโครงสร้างตัวถังแล้วพูดถึงงานดีไซน์ภายในกันสักนิดนึง
ออกข้างนอกครับ
ภายในเนี่ยบางคนก็บอกว่าก็เป็นจุดเด่นของในตัว Haval H6 นะครับเพราะว่าเขามีการเรียกว่าใช้สีในแบบ เรียบหรูอะคุณตูน
อืม
แล้วก็เป็นการใช้สีแบบ two-tone
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าเป็นการตกแต่งด้วยสี rose gold ก็จะดูลงตัวนะครับ
พรีเมียม
พรีเมียมขึ้นนะครับดูสวยงามแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ไฟ Ambient Light สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารมีนะ
มีมาให้ด้วย
มีถูกต้องครับ
นี่นะต้องบอกว่าไม่ธรรมดากับภายในแน่นอนนะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะในตัวของ หลังคา Panoramic Sunroof เนี่ยเรียกว่า พื้นที่เนี่ยเกือบจะเต็มพื้นที่หลังคาเลยนะ
โอ้ให้แบบจุใจนอนดูดาวดูยีราฟได้อย่างเต็มตา
ใช่ใช่ ถูกต้องแล้วก็สามารถสั่งการได้แบบ one touch ด้วยนะครับ
กดทีเดียวเปิดปุ๊บ
ถูกต้องก็น่าสนใจ
ครับผม
นะครับ ในส่วนของรถนะครับก็คือจะมีหน้าจอกลางที่เป็นแบบสัมผัสที่น่าสนใจนะคุณตูนจะมีขนาด
ครับ
12 นิ้วในรุ่นท็อปนะครับแล้วก็ 10 นิ้วในรุ่นรองท็อป
ครับ
นะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างควบคุมสั่งการได้ที่หน้าจอนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดก็เป็นแบบดิจิตอล นะครับดูทันสมัยใช้ได้
แต่เขาเรียกว่าตรงรุ่นตรงยุค
ถูกต้องครับแล้วก็มีระบบสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยด้วย
สั่งภาษาไทยได้ด้วยครับ
ถูกต้องครับ
โอ้
รายละเอียดของเครื่องยนต์นะครับรถคันนี้เป็นรถไฮบริดนะและไม่ใช่รถปลั๊กอินไฮบริดดังนั้นก็จะไม่ใช่รถที่จะต้องหาที่เสียบปลั๊กชาร์จไฟอะไรให้วุ่นวาย
อ๋อ
นะครับ ระบบขับเคลื่อนคันนี้นะถือว่าเป็นรถหลังจากการทดลองขับนะสมมติจะมาพูดถึงรายละเอียดให้ฟังทีแต่ว่าถือว่าเป็นรถที่มีเซอร์ไพรส์นะ
อืม
กำลังของเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าทำได้น่าประทับใจ
ครับ
ในเครื่องยนต์แบบ 1.5 เบนซินเทอร์โบแล้วก็พวกมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
นะครับเครื่องยนต์ตามสเปคของเขาคือเบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร แล้วก็มีเทอร์โบนะฮะบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้า ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยความจุ 1.6 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับก็พูดง่ายๆก็คือเครื่องยนต์จะเป็นพระเอกในการขับเคลื่อนแต่ว่าจะมีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วย
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกภายในนะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์
ครับ
เดี๋ยวในช่วงหน้าคุณตูนคุณผู้ชมครับจะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่ากิมมิคที่เป็นไฮไลท์ของตัวรถรวมถึง feeling การทดลองขับรวมถึงการทดลองระบบเทคโนโลยีที่น่าสนใจภายในรถ อเนกประสงค์ฮาวาน H6 คันนี้ว่ามีอะไรบ้างช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ
ครับผม
This is Off-Road Traffic.